ผมเคยเป็นมะเร็งอยู่ที่ 1994 อยู่ที่โพรงจมูกหลัง 10 ปีหลังเนี่ยแกมาอยู่ที่ปอดผมครับ ผมก็มาผ่าตัดอยู่ที่ทางกรุงเทพครับ ประมาณสัก 2 ปีเสร็จไปตรวจใช่ป่ะ CA แกก็ค่อยๆขึ้นสูงที่สุดประมาณอยู่ที่ 50 แล้ว ผมก็ตัดสินใจไปที่สิงคโปร์ครับ ไปรักษาเสร็จรู้สึกว่าก็ไม่ดีตรวจอีกครั้งหนึ่งแกมาถึงที่ต่อมน้ำเหลือง ผมไม่คิดว่าจะรักษายากนะหมอก็บอกว่าไปฉายแสง ตรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแกมาที่กระดูกหมอก็สั่งว่าไปเลเซอร์ รู้สึกว่าเลเซอร์เสร็จแล้ว CA ก็ไม่มีลงนะแกก็อยู่ที่ 18 กว่ากินอาหารเสริมมาถ้า10 กว่าปี
อ๋อมัน
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เคยกินอ่ะ
ของประเทศอะไรบ้างครับ
โอ้อเมริกามั่ง ญี่ปุ่นมั่ง ยุโรปมั่งอะไรมั่งผม search หมดไม่ได้ผลเลย ผมก็ไปเจอน้ำมังคุด ผมก็เอามากิน รู้สึกว่าแกทำให้ร่างกายเราไม่เจ็บนะหวัดก็ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆ ผมก็ให้ลูกสาวผมโทรมาถาม เสร็จแล้วผมก็บินขึ้นมาที่กรุงเทพอยากรู้อาหารเสริมนี่ จริงๆมันช่วยได้ร่างกายเยอะไหมแกก็มี ขายอีกแบบหนึ่งก็เป็นแคปซูล รู้สึกว่า รวมกันเองนี่แล้วร่างกายก็ยิ่งดียิ่งแข็งแรงขึ้น วันหนึ่งผมทำแคปซูลประมาณที่6 เม็ดครับ ผมก็อยากรู้ว่าร่างกายเราหายจริงเปล่าไป PET scan อีกครั้งหนึ่งหมอก็คิดว่ามันทำไมมันหายได้ CA ก็ลงละเหลือ 3.8 ครับ ผมก็งงนะ PET scan ออกมานี่รู้สึกว่าร่างกายไม่มีอะไรแล้วนะแล้วหมอก็บอกกับสั่ง2 เดือนไปดูอีกครั้งหนึ่งดูที่จริงๆก็แกหายบอกครับคนไทยเก่งมากครับ ก็ต้องขอบใจอาจารย์นี่มันเป็น หมอด็อกเตอร์เนี่ยแก ไม่แกผลิตออกมาให้เพราะมาช่วยคุณป่วยครับ